สรุปผลดำเนินงานประจำเดือนมิถุนายน พ.ศ. 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอค้อวัง นำโดยนายกิจชัยบุญกอง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอค้อวัง การเรียนรู้ตลอดชีวิต ห้องสมุดประชาชนอำเภอค้อวัง จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ ร่วมลงนามถวายพระพรออนไลน์ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ พระบรมราชินี พระราชประวัติและพระราชกรณียกิจ ผ่านระบบออนไลน์ อีบุ๊ก ห้องสมุดประชาชนอำเภอค้อวัง จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ นำเสนอประวัติและผลงานของสุนทรภู่ สามารถอ่านออนไลน์ผ่านอีบุ๊ก บรรณารักษ์พร้อมด้วยครูศูนย์การเรียนรู้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ หมุนเวียนสื่อสู่ภาคีเครือข่าย ณ ศาลาประชาคมบ้านสันติสุข หมู่ 7 และที่ว่าการอำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอค้อวัง ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการปรับพื้นฐานรายวิชาภาษาไทย สกร.ระดับอำเภอค้อวัง ประจำภาคเรียนที่ 1/2568 ได้รับการนิเทศติดตามจากนายกิจชัยบุญกอง ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอค้อวัง พร้อมด้วยนายภัทรพงศ์ กลวัฒนา ตำแหน่งครูชำนาญการ และนายประสิทธิ์ชัยทองปน ตำแหน่งครู ณ สกร.ระดับตำบลทั้ง 4 แห่ง
จัดโครงการจิตอาสาพัฒนาแหล่งเรียนรู้ สกร.ระดับตำบล ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ได้รับการนิเทศจาก นายกิจชัย บุญกอง ผู้อำนวยการ
สกร.ระดับอำเภอค้อวัง ณ สกร.ระดับตำบลทั้ง 4 แห่ง จัดโครงการสเต็มศึกษาสู่โลกอาชีพสำหรับนักศึกษา สกร.ระดับอำเภอค้อวัง ประจำภาคเรียนที่ 1/2568 ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาอุบลราชธานี การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง จัดกิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนรูปแบบกลุ่มสนใจหลักสูตรวิชาการทำแหนมหมูซี่โครง
หลัก
การทำถั่วกรอบแก้ว การทำแซนด์วิช การทำพวงมาลัยจากผ้าขาวม้า การทำแหนมหมู การทำปอเปี๊ยะทอด การทำขนมจีนน้ำยาสมุนไพร การทำปทุงประดับ การทำก๋วยเตี๋ยวหมู การทำแจ่วบองสมุนไพร การจับจีบผ้าประดับ การทำยาดมสมุนไพร การทำดอกไม้จากผ้าใยบัว จำนวน 10 ชั่วโมง ระหว่างวันที่ 17 ถึง 25 มิถุนายน พ.ศ. 2568 ได้รับการนิเทศจากนายกิจชัยบุญกอง ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอค้อวัง ณ พื้นที่อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร งานอื่นๆตามนโยบายการขับเคลื่อนของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ และสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดยโสธร วันที่ 3 มิถุนายน พ.ศ. 2568 นายกิจชัยบุญกอง ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอค้อวัง พร้อมด้วยบุคลากรร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา
ณ หอประชุมอำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ พระบรมราชินี ณ ที่สาธารณะ หน้าองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำอ้อม อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร บุคลากรและนักศึกษา สกร.ระดับอำเภอค้อวัง เข้าร่วมประกวดสื่อสร้างสรรค์และนวัตกรรมด้านสิ่งแวดล้อม สำหรับนักศึกษา สกร.ประจำปี พ.ศ. 2568 ระดับพื้นที่ประเภทบอร์ดเกม ภายใต้หัวข้อ Climate Change ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมเพื่อการศึกษาร้อยเอ็ด นายกิตชัย บุญกอง ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอค้อวัง พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร สกร.ระดับอำเภอค้อวัง รับการนิเทศ ติดตามการดำเนินงานพัฒนาศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตลอดชีวิต สกร.ระดับตำบลทั้ง 4 แห่ง ได้รับการนิเทศจากนายประพันธ์ ทองพาว ผู้อำนวยการสำนักงาน สกร.ประจำจังหวัดยโสธร พร้อมด้วยคณะติดตาม ณ สกร.ระดับตำบลทั้ง 4 แห่ง อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร นายประสิทธิ์ชัย ทองปน ตำแหน่งครู เข้าร่วมโครงการให้ความรู้ด้านการเงิน กรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ณ หอประชุมคุรุสภากระทรวงศึกษาธิการ นายพัฒนพงศ์ กลยุทธนา ตำแหน่งครูชำนาญการ ร่วมโครงการสัมมนาครู สกร.รูปแบบการบริการการศึกษาเพื่อการพัฒนาผู้เรียนในยุคดิจิทัล โดยศูนย์วิทยบริการและชุมชนสัมพันธ์ มสท.อุบลราชธานี ระหว่างวันที่ 12-13 มิถุนายน พ.ศ. 2568 ณ จังหวัดอุบลราชธานี นายกิตชัย บุญกอง ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอค้อวัง พร้อมด้วยบุคลากร เข้าร่วมโครงการประชุม ชี้แจงแนวทางการดำเนินงาน พัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในตามมาตรฐานที่กระทรวงศึกษาธิการประกาศกำหนด สำหรับสถานศึกษาสังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดยโสธร ระหว่างวันที่ 16-17 มิถุนายน พ.ศ. 2568 โดยมีนายประพันธ์ ทองพาว ผู้อำนวยการสำนักงาน สกร.ประจำจังหวัดยโสธร เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ ณ โรงแรมเดอะกรีนพาร์คแกรนด์ ยโสธร นายกิตชัย บุญกอง ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอค้อวัง พร้อมด้วยบุคลากร เข้าร่วมเดินรณรงค์กิจกรรมปฏิบัติการคิกออฟ รณรงค์การป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออก อำเภอค้อวัง โดยมีนายวิรเชษฐ์ อรุณอิศรา นายอำเภอค้อวัง เป็นประธานในพิธีเปิด ณ ที่ว่าการอำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร นายกิตชัย บุญกอง ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอค้อวัง พร้อมด้วยบุคลากร เข้าร่วมรณรงค์ประชาสัมพันธ์ เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก วันที่ 26 มิถุนายน พ.ศ.
2568 ณ ที่ว่าการอำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร นายพัฒนพงศ์ กลยุทธนา ตำแหน่งครูชำนาญการ เข้าร่วมประชุมคณะผู้บริหาร เพื่อติดตามผลการปฏิบัติงานครั้งที่ 6/2568 ประจำเดือนมิถุนายน พ.ศ. 2568 โดยมีนายประพันธ์ ทองพาว ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดยโสธร ณ ห้องประชุมศูนย์การเรียนรู้ศาสตร์พระราชา เดินตามรอยพ่อ จัดโครงการอบรมความรู้เชิงปฏิบัติการ อาสาสมัครขับขี่ปลอดภัย เสริมสร้างวินัยจราจรและป้องกันอุบัติเหตุทางถนน ได้รับความอนุเคราะห์วิทยากรจากสถานีตำรวจภูธรค้อวัง โรงพยาบาลค้อวัง ผู้อำนวยการ คปภ.จังหวัดยโสธร โดยได้รับเกียรติจากนายวีรเชษฐ์ อรุณอิศรา นายอำเภอค้อวัง ประธานในพิธีเปิด ณ หอประชุมอำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร นายกิตชัย บุญกอง ผู้อำนวยการ สกล.ระดับอำเภอค้อวัง พร้อมด้วยบุคลากรเข้าร่วมประชุมวางแผนการดำเนินงานและเพื่อติดตามผลการปฏิบัติงานที่ผ่านมา ณ ห้องประชุมศาสตร์พระราชา สกล.ระดับอำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร วันจันทร์ บุคลากร สกล.ระดับอำเภอค้อวัง เข้าแถวเคารพธงชาติสวดมนต์ไหว้พระ เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบัน ณ สกล.ระดับอำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร ทุกวันจันทร์ วันพุธ และวันศุกร์ บุคลากร สกล.ระดับอำเภอค้อวัง ทำกิจกรรม 5 ส กวาดใบไม้ ลานกิจกรรมหน้าห้องสมุดประชาชน ทำความสะอาดภายในและภายนอกสถานที่สำนักงาน ณ สกล.ระดับอำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร สรุปผลดำเนินงานประจำเดือนมิถุนายน พ.ศ. 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอค้อวัง พร้อมขับเคลื่อนนโยบายของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เปิดโอกาสให้ทุกคนได้รับการเรียนรู้ ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา เพื่อพัฒนาศักยภาพของตนเอง ส่งเสริมการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ พร้อมเข้าสู่สังคมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ขอบคุณค่ะ